ทุกคนฮะถ้าเกิดว่ามีคนมาถามเราว่าเราเนี่ยชอบ soloกีตาร์โปร่ง ด้วยวิธีไหนมันมี2วิธีนะครับก็คือการใช้ pick วิธีแรกตัวนี้ในมือผมนี่คือ Fender นะหนาประมาณ 0.6 มิลก็ไม่ถือว่าหนาไม่ถือว่าบางเท่าไหร่ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งด้วยมือนะฮะด้วยปลายนิ้วมือขวา ให้คำตอบคนเหล่านั้นได้ไหมครับว่าคุณชอบแบบไหนกันบ้าง ถ้าเกิดยังคงลังเลยังคงสับสนอยู่ไม่รู้ว่าชอบแบบไหนหรือไม่แน่ใจว่าจะฝึกโซโล่เนี่ยจะฝึก เอา pick ดีดหรือว่าเอาปลายนิ้วดีดดีเดี๋ยวผมจะลองโซโล่นะฮะโซโล่ให้ดูเปรียบเทียบกันซะก่อน ยังไม่ต้องมองหาข้อแตกต่างเอาแบบว่าอันไหนมันโดนใจเรา สำเนียงแบบนี้ sound แบบนี้ซึ่งแน่นอนว่ามันต่างกันนะครับมันต่างอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึง ผมเล่นด้วย A minor นะครับเริ่มต้นที่ pick ก่อน อันนี้คือ pick ทีนี้จะเอาปลายนิ้วละปลายนิ้วก็คือผมใช้โป้งชี้กลางนะครับ3นิ้วเป็นหลัก โป้งชี้กลางนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างไหม ก็อาจจะพอเห็นบ้างนะครับสำหรับใครที่อาจจะเล่นกีตาร์มานานหรือว่ามาสักพักหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าเป็นเพื่อนน้องๆมือใหม่อาจจะยังแยกไม่ออกว่าตกลงมันเสียงมันต่างกันอย่างไรบ้างนะฮะ โอเคว่ากันที่ความต่างกันก่อนดีกว่าถ้าอยากจะได้เสียงที่มันเสียงดัง pick จะดังกว่านะฮะ เสียงโน้ตจะชัดกว่า1ดัง2เสียงโน้ตใสกังวานคมพุ่ง นะฮะพูดมาถึงตรงนี้แล้วไอ้ปลายนิ้วมันไม่มีสิ่งดีเลยเหรอ <laughs> มีฮะ แต่ปลายนิ้วเนี่ยมันจะได้ความทุ้ม ซึ่งตรงเนี้ย บางคนบอกว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นเสียงอะคูสติกของแท้เลย ดังนั้นถ้าอยากจะได้คำว่าอะคูสติกจริงๆเนี่ยอันนี้ผมไปจำคำพูดของบางคนบางท่านมานะต้องเอาปลายนิ้วเล่นเท่านั้นถ้าเอาวัตถุอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปลายไม่ใช่เนื้อมนุษย์นะเอาไม่ใช่ร่างกายส่วนไหนก็แล้วแต่มาเล่นเนี่ย สัมผัสกับ pick กับโลหะกับพลาสติกอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ได้ความเป็นอะคูสติกแท้ 100% ว่างั้น เรื่องนี้ฟังหูไว้หูนะทุกคน อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่มีอะไรที่มันดีกว่าหรือ ไม่ดีกว่ายังไงหรอก ผมถึงบอกให้ทุกคนได้ลองฟังแล้ว ใช้เขาเรียกว่าความรู้สึกส่วนตัวซะก่อนนะว่าชอบหรือไม่ชอบ เอ๊ะทำไมชอบเสียงพุ่งๆแหลมๆจังมันฟังแล้วมันชัดเจนดี เวลาจะต้องเล่นแบบว่าโน้ตเร็วๆต่อเนื่องกันนี่ก็คล่องมือ อันนี้ pick ก็จะตอบโจทย์ แต่ถ้าเอานิ้วมาเล่นเนี่ยบางทีมันก็คงจะได้แต่ช้าๆเพราะเล่นแบบเร็วๆเดี๋ยวก็คงจะรัวนิ้วไม่ทัน เห็นไหมมันก็จะมั่วๆไปนิดนึงแต่คนอื่นอาจจะมีบางคนที่ถนัดรัวปลายนิ้วได้เร็วนะฮะ ทีนี้ ในเมื่อ character ของเสียงเนี่ยมันต่างกันนะครับ ความทุ้มความนุ่มความละมุนอาจจะไปอยู่ที่ปลายนิ้ว เวลาเล่นเนี่ย มันก็จะมีคนที่ประมาณว่าเขาเรียกว่าอยากจะได้มันทั้งสองเลยนะฮะโน้ตที่เล่นในกลุ่มโน้ตต่างๆที่เราโซโล่เนี่ย ความชัดเจนก็อยากจะได้โดยเฉพาะการเล่นสายเบสเนี่ย บางทีเอานิ้วเล่นเนี่ยมันเสียงมันทึบนะฮะอย่างนี้ แต่กับ pick เนี่ยมันจะคมชัดกว่า เห็นไหมฮะถ้าเอาปลายนิ้วเล่นมันจะดูฟังดูตลกไปนิดนึง อาจจะคิดแบบนี้ มันก็เลยมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาโลกแตกนี้ได้ก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ pick สวมนิ้ว <laughs> pick สวมนิ้วตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะ ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะประมาณสัก น่าจะเป็นมิลนะฮะประมาณ 1.2 1.3 อย่างต่ำสวมเข้าไปในนิ้วโป้งแบบนี้แล้วก็ลองมาเล่นโซโล่ดูนะครับ มันจะได้ sound ที่ผสมก็คือ ผมทำงานร่วมกับ นิ้วชี้นิ้วกลาง คือเวลาที่จะต้องดีดลงมันก็จะสลับอย่างนี้ไขว้ไปไขว้มาอย่างเงี้ยนะผมก็จะเอานิ้วปัดลงไอ้เจ้า pick เนี่ยแล้วก็จะเอานิ้วชี้นิ้วกลางเกี่ยวขึ้นมา ถ้าเราเล่นโน้ตแบบอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นว่ามีทั้งทุ้มแหลมทุ้มแหลมสลับไป ไอ้เรื่องนี้มันอาจจะละเอียดอ่อนนิดนึงนะฮะบางคนอาจจะมองว่าทำไมยุ่งยากเหลือเกินว่ามันจะต้องไป fix ขนาดนั้นเลยเหรออันนั้นก็แล้วแต่ ความคิดใครความคิดมันแล้วแต่มุมมองถ้าบางคนซีเรียสว่าผมอยากจะได้ทั้งทุ้มทั้งแหลมเนี่ยคุณก็เอาตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองโซโล่โดยการใช้วิธีการนี้แหละสลับไปสลับมาระหว่าง pick กับนิ้วนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะควบคุมยากนิดนึงสำหรับใครที่ไม่เคยลองนะฮะ pick ก็ pick ไปเลยดีกว่านิ้วก็นิ้วไปเลยดีไหม แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้ปุ๊บมันก็จะ เขาเรียกว่าได้เสียงที่มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะฮะมันก็จะก็บางโน้ตบางลูกก็ทุ้มบางลูกก็ชัดเจน นะฮะมันก็จะทำให้เราไม่ต้องมาเถียงกันให้วุ่นวายแล้วว่าตกลงว่าเอาแบบไหนยังไงดีก็เอามันทั้งสองแบบไปเลยนะฮะ อันนี้มันก็จะได้ความคมชัดอยู่เหมือนกันแม้ว่ามันจะมีความหนานะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นพลาสติกแข็งไงเวลาเล่นเนี่ยเสียงโน้ตมันก็จะชัดเจน หรือเราจะเล่นโดยเจ้าตัวนี้ทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะทุกคน โดยไม่ต้องใช้ปลายนิ้วเลยเนี่ย เห็นไหมฮะ ได้หมดนะ แต่เจ้าผสมกับนิ้วก็จะมีเอกลักษณ์อยู่ชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดเลย เวลามาเล่นเสียงประสานเนี่ยผมชอบนะฮะระหว่าง จิกนะฮะจิกพร้อมๆกันเนี่ย แล้วก็เอามาเล่นการดีดข้ามสายเนี่ยเราจะได้เห็นได้ชัดว่า ยิ่งเล่นสลับเบสหน้าที่ของเบสเราก็ยกให้กับไอ้เจ้า pick นี้ไปแทน แต่เวลาที่ต้องเล่นสายล่างเนี่ยก็เอาปลายนิ้วชี้กับกลางนี่เกี่ยว เห็นไหมพอเกี่ยวเนี่ย นะฮะพอเล่นประสานเข้าไปว่าชัดเจนแน่นอนนะครับว่ามันหลากหลายโอเคนะครับทั้งหมดทั้งปวงก็คงจะไปชี้นำไม่ได้นะฮะว่าจะควรจะเป็นแบบนั้น นายควรจะหัดเล่น pick นะเว้ยอย่างเดียวหรือนายควรจะเล่นแต่ ปลายนิ้วอย่างเดียวสำหรับกีตาร์โปร่งคงไม่ใช่นะครับเพราะว่าชอบใครชอบมัน ถนัดแบบไหนรักแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยจัดแบบนั้นหรือจะเป็นแบบผมก็ได้นะครับแล้วแต่อารมณ์บางทีก็โซโล่ด้วยปลายนิ้วเพียวๆบางทีก็เอา pick อย่างเดียวเลยบางทีก็เล่นทั้ง pick ทั้งปลายนิ้วผสมกันนะฮะแล้วแต่ feel แล้วแต่ ความอยากให้เป็นไปเป็นรสนิยมส่วนตัวนะครับทุกคนนี่คือ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาฝากสำหรับคนที่อยากจะโซโล่กีตาร์โปร่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ